ยาดองมรณะรู้ก่อนป้องกันก่อนเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังเช่นเคยนะครับก็หลังจากที่มีข่าวยาดองมรณะแรงมากนะครับก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วหลายรายเลยทีเดียวนะครับจากการดื่มยาดองแล้วก็มีส่วนผสมของเมทานอลใช่ไหมเมทานอลที่แบบอาจจะเป็นของเถื่อนต้องบอกเลยว่าถ้าความเชื่อผิดๆที่ผ่านมามันการกินยาดองมันช่วยกระตุ้นช่วยเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องมาฟังคลิปนี้แล้วก็ฟังโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่าจริงแล้วอ่ะเมทานอลไม่ได้มีแค่ในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเดียวด้วยนะซึ่งส่วนผสมของเมทานอลที่อยู่ในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของหลายแบบคือดื่มไปแล้วดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดนี้ปริมาณเท่านี้ถึงจะเป็นอันตรายและชนิดนี้เป็นอันตรายแม้แต่ในน้ำผลไม้ก็ถ้าดื่มมากเกินไปก็เป็นอันตรายเพราะว่าเมทานอลเนี่ยสกัดมาจากผลไม้ทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสียนะครับต้องอยู่ในปริมาณที่พอดีนะและความเชื่อที่ผิดๆจากสมัยก่อนหรือว่า ไม่ว่าสมัยไหนดีกว่าคือบอกต่อกันมาว่าเอ้ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มยาดองช้างกระทืบโลงหรือนู่นนั่นนี่จะช่วยสรรพคุณให้โดไม่รู้ล้มหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ย ฟังนี่ครับและจะรู้ว่าคุณเข้าใจผิดมาตลอดและแชร์ต่อด้วย
กี่ชิ้นของพี่ที่ขาย
มันคือมันเป็นมารวมกันเลยแต่คือชื่อน่ะมาตั้งเอาให้ดู
โอ้โห
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราอนุมานได้เลยว่าช้างกระทืบลงหนุมานอะไรเงี้ย
กำลังเสือโคร่ง
กำลังเสือโคร่งเนี่ยจริงๆมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ
เออ
ใช่ค่ะ
แต่แล้วแต่ว่าโหลนี่กูตั้งชื่อนี้โหลนี่กูตั้งชื่อนี้แล้วแต่ใครอยากจะโดไม่รู้ล้มก็กินโหลนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยอยากจะช้างกระทืบลมก็กินโหลนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันก็คืออันนี้คือ
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
โอ้โหอันเดียวกันทั้งหมดเลย
ชัดเลย
รสชาติก็เหมือนเดิมแต่คนเข้าใจไปเอง
เหมือนกัน ใช่ค่ะ
ขายจากความรู้สึก
ประมาณ
จาก
สายตาชมว่า
สายตา
กูต้องกินอันนี้ดีกูต้องกินอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การตลาด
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 อ่ะคุณผู้ชมนี่อันนี้คุณได้รู้แล้วนะ คอยาดองทั้งหลายเพราะฉะนั้นคุณนี่คุณรู้เลยว่าคุณจงรู้ว่าจริงๆแล้วยาดองเนี่ยมันเหมือนกันแต่ที่คุณไปกินว่าโดไม่รู้ล้มช้างกระทืบลงเสือพลังโคร่งพลังเสือป่า
พญาช้างสาร
พยาง
เป็นไงครับเข้าใจผิดมาตลอดใช่ไหมแม้แต่ตัวผมเองอ่ะฟังเข้ามาก็ยังเชื่อว่าอ๋อจริงๆสมุนไพรมันน่าจะมีประโยชน์แบบนี้จริงๆเหรอแล้วเอาไปหมักไปดองแล้วมันจะดีขึ้นเหรอจริงๆแล้วไม่ครับผู้เชี่ยวชาญมาบอกชัดเจนแล้วนะเพราะฉะนั้นฟังให้ชัดและเอาไปปรับ mindset ปรับความคิดและบอกต่อกับคนที่คุณรักด้วยนะครับไม่ว่าใดๆเนี่ยคือมันการผ่อนคลายอะไรมันก็มีแหละมองอีกมุมนึงอ่ะคนเรามันผ่อนคลายแต่คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันช่วยผ่อนคลายคลายกล้ามเนื้ออะไรได้จริงครับแต่ว่าดื่มในปริมาณที่พอดีและควบคุมตัวเองได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นและร่างกายตัวเองนะไปศึกษาให้ดีนะครับว่าถ้าเกิดว่ารับเมทานอลจาก อื่นๆไม่ใช่ว่าแค่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเดียวมันจะมีในส่วนผสมของอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือใดๆก็ตามนะถ้าเกิดว่า เกิดอาการแบบรู้สึกอ่อนเพลียรู้สึกแบบแปลกๆกับตัวเองคลื่นไส้อาเจียนใดๆก็ตามอาการที่ร่างกายไม่ปกติเวลาเรารับอะไรเข้าไปแปลกๆในร่างกายอ่ะรีบไปหาคุณหมอทันทีอย่าปล่อยเปื่อยอย่าบอกเอ้ยเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายอันตรายถึงชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเป็นห่วงทุกคนนะใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าแชร์ประสบการณ์กันได้ด้วยว่าเอ้ยครอบครัวเราหรือตัวเราเองหรือคนรอบข้างเนี่ยเคยเจอประสบการณ์แบบนี้แล้วแก้ไขยังไงและต้องป้องกันยังไงมาคอมเมนต์แชร์กันได้ที่นี่นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง MP กันด้วยครับขอบคุณครับ